ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
อ้าวลัคนาราศีมิถุน มาแล้วลัคนาราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุน นะครับคุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ไอ้ดาวพุธเนี่ยมันก็เดินของมันโอเคอยู่แหละแต่ดาวพฤหัสที่มีการขยับย้ายตรงนี้นั้น ย้ายจากเรือนสุภะมาอยู่เรือนมรณะระวังปัญหาเรื่องความรักนะระวังไว้ด้วยเพราะว่า ดาวไปอยู่ในเรือนมรณะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองเข้าใจไหมไปอยู่กับดาวเสาร์มันดูแลหัวใจ เอาไว้เข้าใจไหม พยายามเอาใจใส่ดูแลกันให้มากนะครับใครที่ความรักมัน ไม่ค่อยได้เจอนะแล้วดาวเดินแบบนี้ด้วย นะจะห่างกันไปเลยนะต้องระวัง เตือนไว้ก่อนส่วนไอ้ที่มีปัญหาอยู่แล้ว นะแล้วไม่พยายามเคลียร์เนี่ยก็ตัวใครตัวมันนะ ดาวเดินมรณะหรืออย่างดีที่สุดคือคู่ต้องเดินทางหรืออยู่แบบไปไปมามาหรือคู่อยู่แบบไปไปมามาก็ได้ นะครับเอาเป็นว่ามันไม่ค่อยปกติหรอกดาวที่เดินอยู่ในภพมรณะเนี่ยส่วน ดาวที่เดินมรณะตรงนี้คนโสดมีโอกาสจะไปเจอความรักแบบลับๆเมถุนเนี่ยอาจจะไปเจอความรักแบบลับๆลับยังไงเหรอเจอกันแล้วแม่งไปนั่งลับมีดเหรอ ไม่ใช่ เจอกันแล้วก็ไม่เปิดเผยไม่ได้ต้อง อยู่แบบเงียบๆเข้าใจไหม นะเนี่ยคือชาวมิถุนเนี่ยคืออย่างดีที่สุดแล้วนะ เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วไปคบเนี่ยไปเช็คดูให้ดีนะบางทีเขาบอกเฮ้ยเขาเป็นม่ายผัวเมียเขายังอยู่ที่บ้านอยู่เลย เอาบางคนแม่งบอกเนี่ยจานไปเช็คมาแล้วเนี่ยอุ้ย เขาเป็นม่ายอะไรอะผัวมันนั่งหัวโดอยู่นั่นแหละอย่างเงี้ย บางทีมันมาเจออย่างนั้นจริงๆนะเว้ยมิถุนบอกก่อนนะช่วงที่ดาวมันเดินอย่างเงี้ย เข้าใจไหมล่ะ นะมิถุนไปดูให้ดีเหอะนะเจอมีโอกาสเจออย่างนี้จริงๆแล้วผมก็เน้นในเรื่องคู่ครองด้วยส่วนเรื่องงาน ดาวเจ้าเรือนการงานไปเป็นมรณะ ก็มีโอกาสจะมีการขยับเปลี่ยนแปลงเรื่องของงาน เปลี่ยนแบบไม่ทันตั้งตัว เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ก็จริงๆเนี่ยผมก็พูดตามตรงอ่ะบางคนบอกว่าอาจารย์เขาเลิกกับแฟนแล้ว เลิกหาไอ้เราเมียเขานั่งอยู่อย่างหัวโดอยู่นั่นแหละไม่เลิก มิถุนไปดูให้ดีคบใครพยายามเช็คให้ดีนะ บอกไว้ก่อน จริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่แหละหลักๆก็คือตรงนี้แหละเรื่องงานกับเรื่องความรักเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวดวงเดียวกัน
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี